มาพี่น้อง แลงนี้เราจะมาลาบกันนะครับ นี่ ต่อไปลาบพี่น้อง ลาบ ทีนี้ช่วงที่ลาบ เราก็จะ ต้มเครื่องในไปเลยนะครับ นี่ ต้มเครื่องในไปด้วยนะครับ นี่ ต่อไปเป็นพิธีกรรมร่ายซอยเครื่องในครับ ก่อนซอยก็ จอยเนาะ ซอยเครื่องใน หนาหนาหนาเหรอ เนื้อมกมัก ซอยเครื่องในเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราโขลกพริกเรียบร้อยแล้วเรามา คั่วครับพี่น้อง อันนี้เป็น สูตรของเชียงใหม่นะ คั่วพริกเสร็จแล้วยำครับพี่น้อง นะครับ คนคลุกเคล้าเข้ากันนะครับ เพิ่มความอร่อยด้วยเครื่องในแน่ ใส่ไปเล็กน้อย แน่ นี่ก็จะหน้าตาเมาะเมาะอย่างเงี้ยไม่น้ำ ประเดี๋ยวรอพักครับ ก่อนจะสำเร็จลุล่วง อันเนาะ โอ้ได้ มาเรียบร้อย ถึงบนโต๊ะเรียบร้อยครับพี่น้อง รู้สึกเมาหัวนะ นี่นะ เมาหัวหน่อย สักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวขอลงก่อน โอ้ ลงเอานี่หน่อย
เมาหัว
แม่น
ก็จะได้ตะฝานะ ที่บอก
สามสี่บล็อกนะกะ ให้หน่อย อันนี้สูตรตำลึงมะ อ่ะ โอ้ยเนาะ เฮ้ย ไม้ เยี่ยม ผักซีอิ๊ว ขมมาก เฮีย วันนี้นี่ลาบเนาะ กับพริกกับเกลือ โบ่ง อ่ะ โบ่ง ใหญ่ไว้ก่ะ
โอ้ย อะไรอ่ะ
เนาะ